ผล qualify ออกมาก็อยู่ในตำแหน่งที่ถือว่าดี ตำแหน่งที่ 7 ตอนนี้อยู่กลางกลุ่มดิวิชั่น 1แล้วพรุ่งนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าใครจะใช้ประสบการณ์ได้ดี